ณเดชน์ ญาญ่าเตรียมจัดวิวาห์3ที่ เผยใส่ซองงานแต่งหมากคิม 100 บาท ควงแขนออกงานครั้งแรก หลังคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมาสำหรับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดง ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา โดยว่าที่เจ้าบ่าวออกมาอัปเดตงานแต่งงานตอนนี้ว่าได้ฤกษ์ใหม่อีกแล้ว ซึ่งยืนยันว่ายังไม่คงใช่ปีหน้า เพราะน่าจะเตรียมงานกันไม่ทัน โดยเลือกที่จะเลือกความเหมาะสมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกฝนฟ้าอากาศ ตอนนี้ plan ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ มีการแชร์ไอเดียกับญาญ่าอยู่ตลอดทำให้ตรงความต้องการที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่เลือกไว้แล้วทั้งสองฝ่าย คือเพื่อนบ่าวสาว โดยฝั่งญาญ่าเลือกเพื่อนเจ้าสาวไว้แล้วทั้งหมด 7 คน และเตรียมการเรื่องเพื่อนเจ้าสาวไว้แล้วเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะมาคอยถามตลอดว่างานแต่งให้ช่วยอะไร หรืออยากได้อะไรบ้าง ส่วนฝั่งว่าที่เจ้าบ่าวก็เตรียมเพื่อนเจ้าบ่าวไว้ประมาณ 7 คนเช่นเดียวกัน เรื่องของ detail ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมาก แค่ล็อกสถานที่ไว้แล้วว่าจะจัด 3 สถานที่ คือขอนแก่น กรุงเทพและนอร์เวย์ มองว่าก็อาจจะคล้ายๆงานของเพื่อนสนิทอย่างหมากปริญ ซึ่งจริงๆก็ได้มีการศึกษาจากงานเพื่อนสนิทไว้บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าอยากได้แบบไหนเป๊ะๆ อาจจะต้องรอเวลาว่างจริงๆก่อน ส่วนงานแต่งเพื่อนสนิทอย่างหมากปริญคิมเบอร์รี่ หลังจากที่หมากออกมาให้สัมภาษณ์ว่าให้มาถามเจ้าตัวว่าใส่ซองงานแต่งเท่าไหร่ พี่แบร์เล่าขำๆว่าเพราะความอยากได้ซีนเลยใส่ซองงานแต่งไป 100 บาท แต่จริงๆก็เพราะไปกับคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็ใส่ไปแล้วเลยแค่อยากแกล้ง ซึ่งเพื่อนสนิทก็ทักมาด่าเรียบร้อยแล้ว แค่อยากแกล้งเฉยๆ ถ้างานตัวเองไม่ได้ซีเรียสว่าหนุ่มหมากจะใส่ซองเท่าไหร่ แค่ 20 บาทก็ได้ ซึ่งทั้งสองคนก็เอ่ยปากชมการจัดงานแต่งของหมากคิมว่า จัดงานได้ดีมากอาหารอร่อย ช่วง after party ก็ปล่อยแดนกระจาย เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุข และดีใจกับบ่าวสาวมากจริงๆ